สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Hello
你好
วันนี้มาพบกับรายการ Fun English แล้วก็
Fun Chinese ค่ะ
สำหรับวันนี้ Teacher ปายและ
เหล่าซือไม้ค่ะ
เราจะมาพาน้องๆทำหน้ากากฮาโลวีนกันนะคะ
ใช่
ในปีนี้ 2020 ฮาโลวีนจะตรงกับวันที่ 31 ธันวา 31 ธันวา เอ้ย
ตุลาคมค่ะ
โอเค sorry 31 ตุลาคมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำหน้ากากใส่เล่นๆ ในเทศกาลฮาโลวีนกันค่ะ
ค่ะ
อุปกรณ์
อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งก็คือต้องมี นี่
อันนี้สามารถปริ้นได้จากอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ
ใช้กระดาษแข็งนะคะ ที่สองจะเป็น สีไว้ตกแต่งตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบสีไหนก็ระบายลงไปได้เลย ชิ้นที่สามอุปกรณ์ในการตัด
โอเค ก็คือกรรไกรแล้วก็คัตเตอร์ค่ะ อันนี้ถ้าน้องๆยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดีกว่าเพราะว่า
ใช่ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ
ไม่งั้นจะเกิดอันตรายนะคะ
ถูกต้องค่ะ
มาลงมือทำกันเลย
เดี๋ยวก่อนค่ะ หน้ากากในภาษาจีนนะคะ เราซื้อขอเพิ่มหน่อย หน้ากากในภาษาจีน เมียนจี้ เมียนจี้ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้
อะไรนะคะหลอกซื้อไหมพูดว่าไงนะ
เมียนจี้ เมียนจี้ค่ะ
เมียนจุย
ใช่
โอ
เมียนจี้
เค
เมียนแปลว่า หน้า แต่ว่าเป็นหน้าเหมือนหน้ากาก จี้แปลว่าอุปกรณ์ พวกใช่ค่ะมันก็จะกลายเป็นอุปกรณ์สำหรับเกี่ยวกับใบหน้า
โอเค
ก็คือหน้ากากนั่นเอง
โอเค แล้วก็สำหรับภาษาอังกฤษนะคะ หน้ากากก็คือ mask
mask mask
yes mask โอเค
yeah mask พร้อมไหมคะ ลงมือเลยไหม
yes
โอเค
first thing we should ระบายสี color a mask
Teacher ปาใช้สีอะไรคะ
เป็นสีไม้ค่ะ
สีแรกเลย ของเราซื้อจะเป็นรูปแม่มดนะ
อุ้ยจมูกยาวอ่ะ
แม่มด ใช่ แม่ม
สำหรับของ teacher นะคะ
ด
ก็จะเป็นแม่มดเหมือนกัน แต่เป็นแม่มดแบบฟักทอง แล้วก็มีค้างคาวอยู่ข้างบนด้วย โอเค
เริ่มเลยไหมคะ
yes
สีไหนก่อนดีนะ มัว เราซื้อเริ่มด้วยสีนี้ก่อนแล้วกัน สีดำ สีดำในภาษาจีนเราเรียกว่า黑色
黑色
对黑色
黑色
黑第一声色第四声
อืม
黑色
โอเค
แปลว่าสีดำนะคะ
สำหรับ teacher ใช้
ต่อมา
purple สีม่วงค่ะ
purple
Yes, purple.
Purple โอเค เป็นผมก่อนละกัน ระบายเยอะเหมือนกันฮะเนี่ยระบายเยอะเหมือนกันฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs>
นี่ปริ้นออกมาเล็กไปนิดหนึ่ง น่าจะแบบว่าเล็กกว่าใบหน้า ตาอาจจะอยู่ตรงนี้ Look at my purple bat.
ว้าว purple purple
หมวกเอาสีไหนดีนะ
ถ้าเราจะถามว่าสีอะไรดีในภาษาอังกฤษว่าไงคะสีอะไรดี
สีอะไรดี
ใช
ต้องใช้คำว่า
่
What color do you want?
อ๋อ What color do you want? โอเค
Yes แปลว่าคุณต้องการสีอะไร
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ ขี้เกียจระบายเหมือนกันนะเนี่ย เยอะเลย
ผมยังไม่เสร็จเลยค่ะยังไม่ได้ถึงครึ่งเลย
ว้าว
อ้าว
สวยในภาษาจีนจะพูดว่ายังไงคะเราซื้อไหม
สวยใช่ไหมคะ漂亮
เพี้ยวเลี่ยง
对漂亮
ว้าว ถ้า teacher บอกว่า that is เพี้ยวเลี่ยง ได้ไหมอ่ะ ผสมกัน
ผสมกันไม่ได้นะคะ
อ๋อ
ถ้าเราจะบอกว่าอันนี้สวยใช่ไหมคะ
โอเค อือหือ
อันนี้สวยมากเราจะใช้คำว่า这个很漂亮สวย
这个很漂亮
ใช่ค่ะ ก็คืออันนี้สวยมาก
โอเค
ใช่
这个很漂亮โอเค
ว้าวเสร็จแล้ว
อือหือ
สำหรับแค่ผมค่ะ อืม ฮ่า เล่นเอาเหนื่อยนะคะแค่ระบายผมเนี่ย
ใช่
ฮ่า
อ๋อลืมบอกไปว่าเราต้องเว้นตากับจมูกปากไว้ใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะตัดแล้วก็สามารถให้เรามองเห็นทะลุผ่านรูดวงตาได้
อืมใช่ ค่ะ
ไม่ต้องระบาย
สีต่อไปที่เราซื้อจะใช้นะคะ ขอเป็นสีส้ม สีส้ม สีส้มในภาษาจีนนะคะ จะเรียกว่าเฉิงเซ่อ
橙色
对橙色หรือว่าอีกคำหนึ่งที่ใช้บ่อยๆก็คือ橘色
橙色橘色
橘色
橘色โอเคเอ๊ะเราซื้อไม้ตุ้ยคืออะไรอ่ะเห็นพูดบ่อยแล้วนะ
对อ๋อตุ้ยแปลว่าใช่ค่ะ ใช่ใช่
และถ้าไม่ใช่ล่ะคะ
ตุ้ย 不对
ปูตุย
不对
แปลว่าไม่ใช่
ใช่ค่ะ不对
โอเคตุย <laughs>
ส่วนสีนี้ สีเหลือง ภาษาจีนว่าหวางเซ่อ
黄色
หวางเซ่อคือสีเหลืองค่ะ
สีเหลืองในภาษาอังกฤษก็คือ yellow
yellow
yellow แปลว่าสีเหลืองค่ะ
ใช่อ่ะลืมแนะนำสีนี้นะคะคือสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลในภาษาจีนเจิงเซ่อ
เจิงเซ่อ
เจิงเซ่อ
เจิงเซ่อแปลว่าสีน้ำตาล
สีน้ำตาลใช่
โอเคสำหรับในภาษาอังกฤษก็คือ brown
brown
brown แปลว่าสีน้ำตาลค่ะโอเค I finished เสร็จแล้
อืม ว้าว
ว ตรงนี้ teacher ว่างไว้นะคะ เอาหน้าสีขาว
สีขาวในภาษาอังกฤษว่าไงคะ
สีขาวภาษาอังกฤษคือ white
white
white แปลว่าสีขาวค่ะ
ส่วนในภาษาจีนนะคะ白色
白色
对白色
白色
白色คือสีขาวค่ะ
สีขาวค่ะ เป็นไงบ้างคะ ใกล้หรือยัง
เหนื่อยมากค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว
อุ้ยเราซื้อไม้ระบายสวยมากอะเพียวเลี่ยง
对漂亮
จำได้ด้วย
<laughs>
ตอนนี้teacher จะใช้คัตเตอร์นะคะ ในการตัด ไม่ตัดสิ เป็นการเจาะก่อน แล้วก็เดี๋ยวใช้กรรไกรตัดตามค่ะ
โอเค เราซื้อกระบายเสร็จแล้วนะคะ
เยี่ยมมาก เอ้ย ลืมโชว์ อ่ะ โชว์ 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 โชว์
นี่ โอเค
โอเค อย่าลืมนะคะน้องๆที่ต้องการจะตัดหรือว่าเจาะดวงตาปาก ถ้ายังอายุน้อยๆอยู่ก็ให้ผู้ปกครองช่วยจะดีกว่าค่ะ
ต้องค่ะ
โอเค ได้แล้วสองตา
ว้าว
นี่ เหลือปากค่ะ เอ๊ะแต่ที่เชื่อว่า ปากนี้เราระบายสีแดงไปเลยดีกว่า
ได้อะ
เนาะเอาเลย โอเค
ตาม
จากนั้นเราก็จะตัดขอบนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นหน้ากากค่ะ
อืม เรียบร้อยแล้ว ค่ะได้
Oh my god
โอ้โห แค่ตาก็ นานอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยวจะเอาสายคาดมาแล้วก็จะได้สวมหน้าละ เรียบร้อย
ว้าว อืม
เย้ เราซื้อไม้สู้ๆค่ะ
<laughs> ตรงผมยากมากเลยค่ะตรงนี้ ใช่
ต้องเก็บรายละเอียดเนาะ
ใช่
จากนั้นนะคะ ที่เชื่อลืมไปลืมแนะนำแม็ก
อ่า
Staple แล้วก็กระดาษเศษที่จะเอามาไว้ทำที่คาดหัวค่ะ เราก็จะพับให้ขนาดประมาณนี้นะคะ 2 แผ่น สำหรับเด็กๆ น่าจะใช้แผ่นเดียวก็พอเนาะ เพราะว่าน้องๆเขาหัวไม่ใหญ่นะคะ
หัวยังเล็กอยู่นะคะ
ใช่ โอเค แล้วก็เย็บแม็กหัวท้ายค่ะ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แต่ซื้อขอเก็บรายละเอียดนิดนึงค่ะ
โอเค เดี๋ยวที่เชื่อทำเผื่อนะคะ นี่ ได้แล้ว2อัน แล้วก็เอามาต่อกันแบบนี้
เรียบร้อยค่ะ
เยี่ยมมาก Oh my god
เย
น่ากลัวเลย
้
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลอง วัดขนาดของหัวของเราซื้อมาดู
ได้ค่ะ
ลองดูค่ะ
นี่ปึ๊บ
โอ้ย พอดีเลย
เป๊ะค่ะเป๊ะ เป๊ะเลย
โอเค เดี๋ยวเย็บแม็กก่อน จากนั้นก็เย็บแม็กเข้าไปติดกับหน้ากากเลยนะคะ
ตรงกลางเลยใช่ไหมคะ
ตรงขอบก็ได้ค่ะ ตรงไหนก็ได้
ตรงขอบเนาะ
ใช่
ประมาณนี้ได้ไหม
มันต้องอยู่ข้างบน
ต้องเห็นตาใช่
Oh no maybe นี่
ยังไงคะ
เย็บ มันก็จะลงไปแบบนี้เราสมัยต้องถอดแว่นแล้วล่ะ
ใช่ไหมคะ มันจะอยู่ไหมเนี่ย
ได้ไหมอ่ะ โอเค ถ้าแบบนี้
ได้ไหมคะถ้าแบบนี้ประมาณนี้ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย ได้
โอเค เยี่ยม
ตรงหมวกนะของเราซื้อต้องเป็นตรงหมวก
อ่ะ
โอเค ชึบชึบชึบ สิ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ของ teacher ก็พอดีเลย
อืม เราซื้อว่าเราซื้อต้องถอดแว่นละ
ใช่ โอเค
อืม ตาเราซื้ออยู่ไหนเนี่ย โอเค
ฉันก็แปะตรงนี้ค่ะ
เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย
โอเค เป็นไงบ้าง
แต่มันก็จะแบบ
ยื่นหน้านิดนึง
<laughs> ใช่แล้ว
Oh my god
น่ารักจากน่ากลัวเป็นน่ารัก
โอเค เอาละค่ะ
แต่ได้
เดี๋ยววันนี้ พวกเรา
อืม
จะต้องลากันไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ไม่ด
สำหรับวันนี้
ี
teacher ปายและ
เราซื้อไม้ค่ะ
ลาไปก่อนไว้เจอกัน บ๊ายบาย
ใจเจีย
บ๊ายบาย See you next video.